ครับสวัสดีครับมาเจอเมนูข้าวผัดซีฟู้ดน้ำพริกเผาเมนูง่ายๆนะครับเรามาเริ่มขั้นตอนในการทำเลยนะครับใส่หอมลงไปผัดนะครับ ตามด้วยเกลือ ตามด้วยซีฟู้ดผัดนะครับให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำพริกเผาครับผัดให้เข้ากันอีกรอบนะครับให้ได้ถึงรสชาตินะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับใส่ข้าวสวยนะครับข้าวสวยจะต้องเย็นเป็นข้าวเย็นนะครับแช่แข็งนะครับ ข้าวก็จะได้ไม่ติดกันนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับเริ่มหอมแล้วนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับคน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 ให้เข้ากันนะครับ ให้เขาแห้งนะครับหลังจากนั้นนำลงไปผัดกับข้าวผัดอีกรอบนะครับ เราจะเติมผักแครอทหอมหัวใหญ่ ต้นหอม พริกหวาน พริกเผ็ดนะครับ ผัดเข้าไปอีกรอบให้เข้ากันนะครับ ชิมรสชาติ เติมซีอิ๊วขาว เติมน้ำปลา ตามด้วยน้ำตาล เป็นยังไงบ้างครับเมนูง่ายๆนะครับ หน้าตาน่าทานนะครับชิมอีกรอบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวผัดซีฟู้ดน้ำพริกเผาสไตล์น้อง Kenny นะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆจัดจานพร้อมเสิร์ฟครับสวยไหมล่ะครับ เมนูง่ายๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ Thank you for watching. Hope to see you again. Have a nice day. Auf Wiedersehen. Ciao, ciao.